ครับผู้กำกับสุราษฎร์ขอกำลังตำรวจคุ้มกันหนุ่ม และทีมด้วยค่ะอ๋อ <laughs> ตะกี้ผมดูข่าวหนุ่มกรรชัยกำลังลงเครื่องบินที่สนามบินสุราษฎร์นะตะกี้เขาโทรหาผม3 ครั้ง ก็เดี๋ยวผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะโทรกลับแล้วกันนะคุณหนุ่มนะผมโทรไปหาเขาทีแล้วเมื่อกี้ นะครับก็เอาเรื่องคุณหนุ่มกรรชัยหน่อยนะครับนะคุณหนุ่มกรรชัยคือคุณหนุ่มกรรชัยในวันที่1พรุ่งนี้9 โมงเช้าเนี่ยเขาต้องไปเป็นจำเลยโดนพวกชาวคณะลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยเขาฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา นะส่วนตัวผมดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับจริงๆนัดไต่สวนเนี่ยคุณหนุ่มไม่จำเป็นต้องไปแต่คุณหนุ่มก็อยากจะไปเจอหน้า พวกชาวคณะลัทธิเชื่อมจิตอยากจะไปเจอหน้าดูซิว่าเขาจะทำสีหน้าอย่างไรก็จะมีคนไปด้วยกันเยอะแยะมีคุณต้นอ้อมีคุณอี้มีอะไรต่างๆมากมายชาวคณะอเวนเจอร์ก็เดินทางไปที่ ศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะจริงๆไม่ต้องไปหรอกแต่เขาอยากไป นะไปจะได้ดูหน้าซิว่าไงไต่สวนมันจะมีมูลไหมนะผมเชื่อว่านะครับ การนำเสนอข่าวของหนุ่มกรรชัยเนี่ยรายการโหนกระแสเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยสำนักพุทธมหาเถรสมาคมพม.ตำรวจอะไรต่างเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการตามกฎหมายกับนะลัทธิเชื่อมจิตเรียบร้อยแล้ว นะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องการเผยแพร่พระพุทธศาสนาคำสอนต่างๆเนี่ยไม่ได้สอดคล้องกับพระไตรปิฎกเท่าที่ผมติดตามข่าวนะการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็ได้มีการตรวจสอบแล้วก็มีการถอดคำพูดแล้วพบว่า อาจจะหมิ่นเหม่ต่อการ เป็นข้อมูลที่บิดเบือนหรือเท็จอาจจะผิดพรบคอมต่างๆสถานการณ์มาถึงขนาดนี้ ผมยังเชื่อว่า คดีที่มีการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยในวันพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าที่หนุ่มกรรชัยเป็นจำเลยเนี่ยไม่น่าจะมีมูลความเห็นส่วนตัวนะ ก็เอาใจช่วยหนุ่มกรรชัยนะผมเชื่อไม่มีมูลหรอกครับเพราะว่าการนำเสนอข่าวเรื่องอะไรต่างๆที่มันกระทบต่อศาสนานะเรื่องการบิดเบือนศาสนาหรืออะไรต่างๆเช่นเด็กเชื่อมจิตอะไรเหล่านี้ที่มันดูแล้วเป็นเรื่องที่แปลกๆมีคนไปหลงเชื่อกราบไหว้อะไรต่างๆเนี่ย มันน่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยมันไม่น่า จะมีความผิดตามกฎหมายนะครับและผมเชื่อว่าหนุ่มกรรชัยต้องรอดนะครับนะต้องรอดคุกไม่ต้องห่วงนะครับ นะแต่ถ้าไม่รอดเดี๋ยวก็พี่เดก็เตรียมข้าวผัดโอเลี้ยงไปให้ <laughs> แต่ผมดูแล้วไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเพราะว่าจะต้องผ่านไปด้วยดี นะผมว่ามันใกล้จบแล้วนะ คดีไอ้เด็กเชื่อมจิตอะไรต่าง นะครับผมว่าเดี๋ยวมันก็จบแต่ ผมดูแล้วเนี่ยไม่รู้ทั้งทนายทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันจะโดนรวบไปหมดหรือเปล่า นะครับเพราะเด็กเนี่ยมันอายุน้อย มีความผิดก็ไม่ต้องรับโทษ นะครับไม่ต้องรับโทษนะครับนะ เพราะอายุน้อยมากอะนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบอายุน้อยก็ไม่ต้องรับผิดอ่ะมีความผิดไม่ต้องรับโทษก็ไม่มีอะไรนะก็อยากจะฝากพ่อแม่ อย่าไปยุยงอย่าไปส่งเสริมเด็กให้กระทำความผิดนะก็พูดเป็นการทั่วไปไม่ได้หมายถึงใครหรอก นะไอ้พวกชาวคณะเชื่อมจิตอะไรพูดอะไรหน่อยก็ฟ้องพูดอะไรหน่อยก็แจ้งความ นะข่มขู่เหลือเกินใหญ่กันเหลือเกินนะพวกมึงนะเป็นใครเทวดามาเกิดได้ไงนะครับอย่าไปอ้างว่าเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดนะกูไม่เชื่อหรอก นะถ้ามันบอกว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้านะขอใบเกิดมาหน่อย เอาใบเกิดไปแสดงที่ศาลด้วยถ้าสมมติว่ามึงบอกว่ามึงเป็นลูกพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นลูกอนาคามีเป็นลูกเจ้าแม่กวนอิมเอาใบเกิดไปส่งศาลนี่ นะครับการกระทำใดๆนะครับที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่เป็นความจริง แต่เราก็ยังไปบอกกับประชาชนว่าเป็นความจริงเขาเรียกว่าความเท็จ นะและถ้าได้เงินได้ทองไปมันก็จะกลายเป็น ฉ้อโกงประชาชนนะครับระวังนะ ถ้าทำผิดก็ต้องติดคุกติดตาราง นะครับนะ จำไว้แล้วก็ทำความผิดหลายครั้งหลายกรรมนี่ก็นับโทษต่อกันไป นะกรรมละ5 ปีนะก็ต้องระวังนะก็ฝากกันไว้ นะฮะ เรามาดูตัวบทกฎหมายกันนะครับมันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้าง เด็กอายุยังไม่เกิน12 ปีกระทำความผิดเด็กนั้นไม่ต้องรับโทษมาตรา 72นะเด็ก8 ขวบถึงแม้ทำผิดก็ไม่ต้องรับโทษ นะครับไม่ต้องรับโทษนะเพราะฉะนั้นแต่พ่อแม่เนี่ย ถ้าใช้เด็กสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุติใช้เด็ก8 ขวบเป็นเครื่องมือในการหมิ่นประมาทคนอื่นหรือในการหลอกลวงประชาชนหรือในการร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ คำสอนผิดเพี้ยน นะสมมุติว่าทำผิดเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องรับผิด นะส่วนเด็กมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษตามมาตรา 73 เพราะอายุยังไม่เกิน 12 ปี นะครับแต่ถ้าเด็กกระทำความผิดก็ให้พนักงานสอบสวนส่งตัวเด็ก ให้พนักงานเจ้าที่ตามกฎหมายว่าในการคุ้มครองเด็ก ก็อาจจะต้องเอาไปเก็บไว้ เอาไปเก็บไว้อยู่บ้านไม่ได้เพราะอยู่บ้านเดี๋ยวก็มาไลฟ์สดอะไรทำนองนี้นะอันนี้สมมุติว่าทำผิดนะมาตรา 73 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงแบบโอ้โหเด็กถึงก้าวร้าว กล้าด่ากรรชัยกล้าอะไรต่างๆนะครับนะกล้าวิพากษ์วิจารณ์เป็นคนเจ้าชู้บ้างอะไรต่างๆเด็กผมว่าลำพังเด็กเนี่ยนะเด็ก8 ขวบเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กนะไม่น่าจะกระทำความผิดหรอกมันอาจจะเกิดผมสันนิษฐานเอาเองนะ คาดคะเนเอาเองนะว่ามันอาจจะเกิดจากพ่อแม่หรือเปล่า นะเนี่ยคดีเชื่อมจิตเนี่ยผมว่ามันอาจจะเกี่ยวกับพ่อแม่หรือเปล่าพี่น้องว่ายังไงล่ะ นะผมคิดว่าอย่างนั้น นะครับอันนี้ก็เราจะติดตามกันต่อไปนะครับเรื่องนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าคดีไม่มีมูล นะเชื่ออย่างนั้นเลยนะเชื่อว่าไม่น่ามี นะครับนะทั้งทนายเขารอกันอยู่ที่สนามบินสุราษฎร์กันหมดแล้ว นะครับนะครับก็ขอให้คุณหนุ่มกรรชัยโชคดี นะครับนะการจะฟ้องหมิ่นประมาทนี่ไม่ใช่ว่า นะนึกอยากจะฟ้องก็ฟ้องนะครับมันไม่ใช่ง่ายๆนะ การกระทำที่เป็นหมิ่นประมาทเนี่ยต้องเป็นกรณีใส่ร้ายใส่ความเรื่องส่วนตัวไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนถ้าเป็นการนำเสนอข่าวตามความจริงเป็นเรื่องจริงเป็นประโยชน์กับประชาชนช่วยปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างนี้ไม่มีความผิด นะครับไม่มีความผิดนะเป็นไปตามมาตรา329นะมาตรา329เดี๋ยวเปิดให้ฟังนะเปิดให้และอ่านให้พี่น้องประชาชนฟัง นะ นะครับเพราะ329ผู้ใดแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตติชมโดยความด้วยความเป็นธรรมติชมบุคคลหรือสิ่งใดก็แล้วแต่นะอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำก็คือพูดง่ายวิพากษ์วิจารณ์ บุคคลหรืออะไรต่างๆถ้ามันเป็นเรื่องจริงและเป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาท เพราะประชาชนได้ประโยชน์ นะ คดีเนี่ย รายการโหนกระแสวิพากษ์วิจารณ์บอกว่ามีเด็กคนหนึ่ง8 ขวบ นะ เป็นได้รับมอบหมายมาจากอะไรต่างๆอ้างตัวเป็น คนที่สามารถเชื่อมจิตได้ นะรู้นั่นรู้นี่อะไรต่างๆแล้วก็อธิบายธรรมะของพระพุทธเจ้าแต่ปรากฏว่าแพรรี่ไพวันไปตรวจสอบแล้วอ้าวมันไม่ตรงกับพระไตรปิฎกพอไม่ตรงปุ๊บมันก็ผิดเพี้ยน นะแล้วก็มีการจัดอบรมจัดคอร์สจัดอะไรต่างๆเนี่ยการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันก็อาจจะทำให้สังคมไขว้เขวนะครับพอสังคมไขว้เขวแล้วมันก็อาจจะทำให้คนที่เขานับถือศาสนาพุทธ ก็รวมทั้งผมหรือก็พูดง่ายรวมทั้งกูด้วยก็ได้รับความเสียหายเขาก็มีการนำเสนอข่าวเป็นข่าวใหญ่โตนะฮะแต่หลังจากนั้นก็โดน พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กเชื่อมจิตฟ้อง นะครับเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้นะต้องให้ศาลตัดสินจะได้จบสักที ว่าโอเคต่อไปเนี่ยเด็กจะมาทำอะไรแบบนี้ได้ไหมจะมาสอน คำสอนของพระพุทธเจ้าในลักษณะที่ไปตรงตามพระไตรปิฎกได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะฮะ ก็ดูภาพข่าวแล้วก็กรรชัยก็ไปถึงที่สุราษฎร์เรียบร้อยแล้วนะก็ว่ากันต่อไปนะ เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่า สงสารเด็กนะฮะผมเชื่อว่าเด็ก8 ขวบเนี่ยก็ไม่น่าจะรู้เรื่องอะไร นะก็เป็นห่วงทางพ่อแม่อะไรต่างๆเหล่านี้นะว่าต้องช่วยกันอบรมนะอบรมบ่มนิสัย นะน้องเขาอะไรต่างๆนะก็ดูกันต่อไปนะครับแล้วก็มีนักกฎหมายทนายความอะไรต่างๆก็ อยากจะให้คำนึงถึงจรรยาบรรณในวิชาชีพ อันไหนถ้ามันไม่ถูกต้องก็แนะนำในทางที่ถูกต้องนะว่าอย่าไปอะไรต่างๆนะฮะครับนะก็ฝากด้วยนะครับ นะอันนี้ก็อีกเรื่องนะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ นะครับดีนะอะไรดีไซเนอร์จีนเดือดอ้างลิซ่าก๊อปปี้ชุด ลั่นดาวสื่ออะไรเนี่ยถึงปักกิ่งแฟนๆงงคนอื่นก็ใส่ทำไมไม่ดราม่าหนอเอาจีนหาว่าดราม่าก๊อปชุดนะ ก็ว่ากันไปนะคนดังแม่งก็ต้องมีคนมาหาเรื่อง นะน้องลิซ่านะ นะครับมีเรื่องอะไรบ้างครับ นี่ครับนี่อะไรครับเนี่ยตำรวจโต้ไม่ได้ซ้อมพ่อค้าไก่ปิ้งแต่เมาแล้วขับกัดมือตำรวจเจ็บแล้ววิ่งชนประตูเองแถมถูกเมียตีมาก่อนหน้านี้อันนี้ก็ข่าวนะครับไม่รู้ว่า โดนตำรวจซ้อมหรือว่าวิ่งชนประตูก็ต้อง นำเสนอข่าวแล้วก็อย่าเพิ่งไปตัดสินตำรวจนะ ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะครับเวลาดูข่าวเลยต้อง ฟังความสองด้าน นะครับอันนี้นะเนี่ยนะครับ นะที่เป็นข่าวที่สภ.หนองหินเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับตำรวจด้วยนะกลางๆมองกลางๆนะครับ